ค่ะสวัสดีค่ะแล้วก็มาต่อกันนะคะกับการสร้างความตระหนักนะคะในการต่อต้านการทุจริตนะคะเมื่อมีนโยบายมาแล้วเราจะสร้างความตระหนักนั้นให้เกิดต่อการป้องกันและก็ ปราบปรามการทุจริตได้อย่างไรนะคะซึ่งการป้องกันการทุจริตเนี่ยกระทำได้โดยการสร้างความตระหนักแล้วก็สร้างวัฒนธรรมการบริหารความเสี่ยงการทุจริตนะคะโดยการบูรณาการรวมทั้งองค์กรนะคะเป็นการเฝ้าระวังความเสี่ยงล่วงหน้าจากทุกวาระนะคะแล้วก็ร่วมงานกันนะคะซึ่งเป็นส่วนหนึ่งของความรับผิดชอบปกติที่มีการรับรู้แล้วก็ยอมรับจากผู้ที่เกี่ยวข้องนะคะซึ่งเป็นเรื่องจำเป็นมากแล้วก็มีผลต่อการสร้างประสิทธิภาพแล้วก็ประสิทธิผลในการป้องกันการทุจริตที่เกิดขึ้นภายในองค์กรด้วยนะคะ สำหรับ การคิดค้น Strong Model นะคะเป็นการที่ตกผลึกนะคะจากทางความคิดของความหมายของจิตพอเพียงนะคะต้านทุจริตนะคะซึ่งจิตพอเพียงต้านทุจริตเนี่ยก็ประกอบไปด้วยคำ3คำด้วยกันนะคะก็ประกอบไปด้วยคำว่าจิตพอเพียงนะคะแล้วก็การต้านทุจริตนะคะซึ่งจะต้อง มีจิตที่มีความแข็งแกร่งนะคะแล้วก็ทำให้ นึกถึงคำภาษาอังกฤษที่คำว่า strong นั่นเองนะคะ ที่เราจะ ใช้หยิบไปใช้ได้ง่ายแล้วก็มักจะใช้กันบ่อยด้วยนะคะความหมายก็คือเป็นที่รับรู้กันโดยทั่วไปว่าจะต้อง นะคะ รับรู้โดยทั่วไปว่า ขออภัยค่ะต่อ เอาใหม่นะคะ สำหรับ Strong Model นะคะจิตพอเพียงต้านทุจริตนะคะก็เป็นการตกผลึกทางความคิดนะคะของความหมายคำว่าจิตพอเพียงต้านทุจริตซึ่งประกอบไปด้วย3คำด้วยกันนั้นก็มีคำว่าจิตนะคะการพอเพียงนะคะแล้วก็การต้านทุจริตนะคะซึ่ง เป็นจิตที่มีความแข็งแกร่งมากนะคะ นำมาจากคำภาษาอังกฤษว่า strong นั่นเองที่เป็นคำที่ง่ายๆแล้วก็มีการใช้กันบ่อยนะคะความหมายเป็นที่รับรู้โดยทั่วไปนะคะแต่ทั้งนี้ทั้งนั้นเนี่ยก็ต้องมาตกผลึกนะคะด้วยตัวอักษรทั้งหมด6ตัวด้วยกันนะก็ประกอบไปด้วยตัว S T O R ซึ่งประกอบไปด้วยคำภาษาอังกฤษทั้งหมด6ตัวก็คือ S T R O N G นะคะ นำมาประกอบนะคะแล้วก็คิดค้นโดยสำนักงานป้องกันและปราบปรามการทุจริตแห่งชาตินะคะ ซึ่งนำมาประยุกต์นะคะจากหลักปรัชญาเศรษฐกิจพอเพียงของพระบาทสมเด็จพระชนกาธิเบศรมหาภูมิพลอดุลยเดชนะคะบรมนาถบพิตรนะคะนำมาใช้กับหลักการต่อต้านการทุจริตนะคะซึ่งเป็นรากฐานของความพอเพียงนะคะในการต่อต้านทุจริตนะคะให้เกิดขึ้นเป็นพื้นฐานของความคิดของปัจเจกบุคคลนะคะซึ่ง สามารถนำไปใช้ในองค์กรเพื่อลดความทุจริตแล้วก็เกิดค่านิยมในการต่อต้านการทุจริตได้นะคะซึ่ง Strong Model นะคะได้มีการสร้างและพัฒนาขึ้นตามแผนภาพดังปรากฏ ดังต่อไปนี้นะคะตัว S นะคะ ตัว S เนี่ยคือความพอเพียงนะคะเป็นหลักความพอเพียงโดยบุคลากรสามารถแยกแยะผลประโยชน์ส่วนตัวและผลประโยชน์ส่วนรวมนะคะ อย่างเป็นอัตโนมัติด้วยกันและก็มาตัว T นะคะ T ก็จะเป็นความโปร่งใสนะคะซึ่งบุคคลในหน่วยงานสามารถปฏิบัตินะคะบนพื้นฐานของความโปร่งใสแล้วก็ตรวจสอบได้ด้วยและตัว R การตื่นรู้ค่ะนะคะเป็นการตื่นรู้นะคะและมีความรู้พร้อมที่จะลงมือป้องกันการทุจริตนั่นเองนะคะสำหรับตัว O นะคะก็คือการมุ่งไปข้างหน้านะคะมุ่งไปข้างหน้ามุ่งพัฒนาให้เกิด ความเจริญนะคะโดยการต่อสู้กับการทุจริตอย่างไม่ย่อท้อนั่นเองและ knowledge ค่ะตัว N นะคะ knowledge คือการแสวงหาความรู้อย่างต่อเนื่องเพื่อให้ทันต่อสถานการณ์ต่างๆนะคะและสุดท้ายนะคะก็คือตัว G นะคะก็คือความเอื้ออาทรก็คือร่วมกัน ร่วมพัฒนาให้ เกิดความเอื้ออาทรต่อกันนะคะบนพื้นฐานของจริยธรรมและความพอเพียงนั่นเองและเพื่อให้การทุจริตเนี้ย มีความเข้มแข็งและแข็งแกร่งมากยิ่งขึ้น นะคะก็ได้มีนักวิชาการได้เพิ่มนะคะคำภาษาอังกฤษขึ้นมา2คำด้วยกันนั่นก็คือตัว E แล้วก็ตัว R นะคะซึ่งตัว E นั่นก็คือความเป็นเลิศนะคะเป็นเลิศซึ่งปัจเจกบุคคลและองค์กรเนี่ยชุมชนนะคะมุ่งความเป็นเลิศนะคะในการนำหลักโมเดล Strong Model เนี่ยมาใช้ก็ได้แก่นะคะความพอเพียงนะคะความโปร่งใสตื่นรู้มุ่งไปข้างหน้านะคะแล้วก็ ความรู้และความเอื้ออาทรเนี่ยนำไปประยุกต์นะคะรวมถึงหลักการของโมเดลเนี่ย ก็นั่นก็คือการมีส่วนร่วมและเฝ้าระวังไม่ให้เกิดการทุจริตนะคะไปประยุกต์ในการป้องกันการทุจริตภายในองค์กรที่เกิดในชีวิตประจำวันได้อย่างสำเร็จผลและอีกตัวหนึ่งก็คือตัว R นะคะคือการเปลี่ยนแปลงนะคะซึ่งปัจเจกบุคคลหรือองค์กรเนี่ยและชุมชนเนี่ยมุ่งพัฒนาและปรับเปลี่ยนตนเองนะคะ และองค์กรไปสู่การสร้างสังคมที่ไม่ทนต่อการทุจริตด้วยหลักความพอเพียงนะคะแล้วก็แยกแยะผลประโยชน์ส่วนและก็ผลประโยชน์ส่วนรวมเนี่ยให้ออกด้วยนะคะรวมถึงผลกระทบต่อการทุจริตนะคะว่ามีการพัฒนาบูรณาการความรู้เนี่ยต่างๆให้เท่าทันทุจริตเนี่ยบนพื้นฐานของความเอื้ออาทรต่อเพื่อนมนุษย์ได้อย่างไรนะคะ ค่ะสำหรับพลเมืองในการรับผิดชอบต่อสังคมและการต่อต้านการทุจริตคอร์รัปชันนะคะซึ่งก็มีหน่วยงานหลายหน่วยงานนะคะได้ให้นิยามนะคะของความรับผิดชอบเอาไว้ว่าก็คือเป็นแนวคิดขององค์กรในการดำเนินกิจกรรมวางแผนนะคะ ตัดสินใจสื่อสารแล้วก็ประชาสัมพันธ์นะคะข้อมูลข่าวสารต่างๆนะคะซึ่งก็สรุปได้ว่าการรับผิดชอบต่อสังคมนั้นนะหมายถึงแนวคิดขององค์กรนะคะในการดำเนินกิจกรรมต่างๆนะคะไม่ว่าจะเป็นการดำเนินกิจกรรมการวางแผนการตัดสินใจนะคะการสื่อสารการประชาสัมพันธ์แล้วก็การบริหารจัดการและการดำเนินการที่คำนึงถึงผลกระทบของสังคมและสิ่งแวดล้อมนะคะเพื่อให้มนุษย์ในสังคมนั้นนะไม่ถูกเอารัดเอาเปรียบนะคะและสามารถอยู่ร่วมกันในสังคมได้อย่างมีความสุขนั่นเองนะคะ ค่ะสำหรับความรับผิดชอบของสังคมนะคะเนื่องจากว่า สังคมเนี่ยนะคะ มีปัญหามากมายนะคะทั้งปัญหาการว่างงานนะคะความเหลื่อมล้ำทางสังคมและก็ ความไม่ยุติธรรมโรคภัยไข้เจ็บต่างๆรวมถึงนะคะวิกฤตการณ์โลกร้อนเป็นต้นนะคะทำให้อดีตนะคะแล้วก็ปัญหาต่างๆเหล่านี้เกิดขึ้นตั้งแต่อดีตเลยนะคะจนเป็นภารกิจที่หน่วยงานของภาครัฐเนี่ยต้องแก้ปัญหาให้กับประชาชนนะคะซึ่งเป็นสิ่งที่สำคัญมากนะคะแต่เมื่อปัญหาต่างๆเนี่ยมีความซับซ้อนแล้วก็ยุ่งยากมากขึ้นนะคะการแก้ปัญหานะคะจำเป็นต้องบูรณาการนะคะทุกภาคส่วนเพื่อให้การแก้ปัญหาแล้วก็ประสบความสำเร็จได้อย่างมีประสิทธิภาพนะคะซึ่งการรับผิดชอบจากสังคมนี้นะคะก็บทบาทที่สำคัญเลยนะคะก็คือความเป็นพลเมืองนะคะพลเมืองที่อยู่ในประเทศไทยของเราเนี่ยซึ่งประกอบไปด้วยนะคะประชาชนราษฎรต่างๆก็มีส่วนร่วมในการที่จะนะคะเป็นกระบอกเสียงหรือเป็น กำลังสำคัญนะคะที่จะทำให้ สังคมนะคะน่าอยู่ยิ่งขึ้นนะคะก็ถือว่าเป็นส่วนหนึ่งนะคะที่จะทำให้ประเทศชาตินั้นพัฒนาไปยิ่งขึ้นนะคะและสำหรับคลิปถัดไปนะสำหรับคลิปนี้ก็ขอสิ้นสุดลงนะคะแล้วก็จบในเรื่องของความรับผิดชอบต่อสังคมนะคะแล้วก็สำหรับคลิปต่อไปนะคะจะเป็นในเรื่องของพลเมืองนะคะว่าพลเมืองที่ดีเนี่ยตามวิถีประชาธิปไตยเนี่ยจะต้องปฏิบัติตนอย่างไรนะคะเพื่อลดการทุจริตในสังคมเกิดขึ้นค่ะ